สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ เบิ่ง เอ้ยพาน้องชมพู่ออกมาอันซิ่งจักหน่อยได้มาไปนำเอ้ยเด้อจ้ะแป๊บนึงจ้ะ อากาศดีมาไปนำกันจ้า อากาศพอดีดีเบิ่งค่ะเบิ่ง อันนี้ทางรถไฟอัน ค่อยข้ามไปจนนั้นมัน ตกหลุมมันลุบไปซะเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ บ่หนาวเด้อค่ะบ่หนาวปานเด้อ แดดออกพอดีจ้ะ พาน้องชมพู่มาซิ่งจ้ะจักหน่อยเนาะเบิ่ง จะได้ไปฮอดทางเอิ้นในปิดแล้วค่ะเนาะเพราะว่าอันมันเป็นทางขบุกขบำ มันสิสั้นสินะ เอ้ยน่ะไปซื้อไข่ค่ะอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ออกมาก็ได้ ไปซื้อไข่จักหน่อยนึง มามื้อนี้เอ้ยน่ะเซาซะก่อนเนาะ อันจักนาทีแล้วก็บ่ได้เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเท่านี้เนาะค่ะเนาะอันส่ำนี้ก่อนแบบม่วนๆค่ะ อากาศเพิ่นดีดีอย่างว่าอันมีแฮงเด้จ้ะอากาศดีก็ได้ ลมก็พันเบาๆซินี่นะก็เลยอันออกมาจักหน่อยก็จักหน่อยก็เข้าเรือนดอกค่ะปะวันนี้เอ้ยก็นะเอ้ยน่ะหยุดเด้อมื้อนี้เด้อก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เบิ่งเอ้ย Tutaphafan ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ